ดวงของชาวราศีเมษภาพรวมสัปดาห์นี้ พลังงานค่อนข้างแรง เป็นช่วงเวลาของการผลักดัน การตัดสินใจ และการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน คุณจะรู้สึกอยากลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น หรือหลุดออกจากกรอบเดิมๆ เหมาะแก่การเริ่มต้นหรือลงมือทำทุกสิ่งที่คุณวางแผนไว้นานแล้ว สนใจดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ถามได้ทุกเรื่องเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ติดต่อได้ตามช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะงานมีแรงผลักดันสูง อาจได้รับมอบหมายงานเร่งด่วน หรืองานที่มีความท้าทาย งานที่เกี่ยวกับการเดินทาง เจรจา การตลาด การขาย หรือออนไลน์ มีแนวโน้มไปได้ดี มีเกณฑ์เปลี่ยนงานย้ายตำแหน่งหรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ในช่วงนี้ คำแนะนำใช้ความกล้าอย่างมีสติ อย่าทำอะไรเพราะอารมณ์ เพราะอาจส่งผลระยะยาวได้ การเงินมีสภาพคล่องดี มีโชคลาภจากเพศตรงข้ามหรือคนที่อายุมากกว่า มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษ ค่าคอมมิชชั่น โบนัส หรือรายได้จากงานเสริม ระวังการใช้เงินแบบเร่งด่วนหรือตามอารมณ์ โดยเฉพาะกับของฟุ่มเฟือย เคล็ดลับ วางแผนการใช้จ่ายให้รัดกุม เพราะแม้จะหาเงินได้เร็ว แต่รายจ่ายก็เร็วเช่นกัน ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาทำให้หัวใจหวั่นไหว แต่ก็ยังมีความลังเลหรือระยะห่างอยู่ ต้องดูให้ชัดก่อนตัดสินใจ คนมีคู่อาจมีความขัดแย้งจากความหงุดหงิดเล็กน้อย ควรหาวิธีผ่อนคลายร่วมกัน เช่น เดินทางหรือทำกิจกรรมสนุกๆ แนะนำ การแสดงออกชัดเจนและการสื่อสารตรงไปตรงมาจะช่วยลดความเข้าใจผิดกันได้มาก สุขภาพ พลังงานร่างกายดี แต่ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ กล้ามเนื้ออักเสบหรือของมีคม ระวังสุขภาพระบบเลือด ความดัน และการพักผ่อนไม่เพียงพอ แนะนำ ทำสมาธิ เล่นโยคะ หรือออกกำลังกายที่ไม่หักโหมเกินไป เพื่อปรับสมดุลพลังงาน ไพ่ประจำสัปดาห์ได้ไพ่ The Chariot ความมุ่งมั่นและความสำเร็จจากการควบคุม ไพ่ใบนี้แสดงถึงความก้าวหน้าเมื่อคุณมีเป้าหมายชัดเจน เป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถกดดันตัวเองให้ก้าวข้ามอุปสรรค โดยต้องมีวินัยและไม่ไขว้เขว ระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ แต่หากทำได้คุณจะพาตัวเองไปถึงจุดหมายแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวง ถวายหลอดไฟ น้ำมันตะเกียง หรือเทียนบูชาพระ เพื่อเสริมแสงนำทางชีวิต สวดบทพาหุงมหากา เพื่อตัดอุปสรรคและเสริมกำลังใจ สีมงคลคือสีแดงอมชมพู เหลืองทอง ฟ้าอมเทา ทำบุญเกี่ยวกับการเดินทาง รถ โรงพยาบาล หรือบริจาคน้ำดื่มให้กับผู้เดินทางไกล